สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลไทยทุกคนนะครับคลิปนี้มินแฟนโซนคอมเมนต์ไปเก็บตกคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลออสเตรเลียหลังเกมที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติออสเตรเลีย 3-0 เซตนะครับในศึกชิงแชมป์เอเชียที่โคราชนะครับต้องบอกว่าพยายามไปหาคอมเมนต์นะก็พอได้อยู่นะครับก็เดี๋ยวเรามารับชมคอมเมนต์เลยแต่ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยทีมชาติไทยก็เอาชนะไปได้ 3-0 มีการสลับผู้เล่นบางตำแหน่งบ้างก็ถือว่าเอาตัวรอดและยังเหนือชั้นกว่าออสเตรเลียนะครับเดี๋ยวเรามาชมคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลออสเตรเลียว่าเขาคิดเห็นแบบไหนนะครับโดยท่านแรกเขาบอกว่าการแพ้ไทยไม่ใช่เรื่องน่าเศร้าพวกเขายังเหนือกว่าเราพอสมควรท่านต่อมาบอกว่าสู้ได้เยี่ยมแล้วทุกคนและขอบคุณไทยแลนด์ที่ดูแลพวกเราได้ดีท่านต่อมานะครับบอกว่าการเจอทีมชั้นนำของเอเชียแบบไทยพวกเราได้ประโยชน์เต็มๆท่านต่อมาบอกว่าพวกเธอทำได้ดีมากๆสู้กับไทยสนุกฉันเชื่อว่าสักวันเราจะชนะไทยได้คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับทุกคนทำเต็มที่แล้วไทยก็มีข้อผิดพลาดแค่เรายังไม่ดีพอที่จะใช้ประโยชน์จากตรงนั้นเท่าที่ควรท่านต่อมาบอกว่าเราได้เปรียบรูปร่างแต่วิธีการและทักษะยังเป็นรองไทยท่านต่อมาบอกว่าเซต3เราทำได้ดีมากๆคอมเมนต์ต่อมานะครับผลการแข่งขันเป็นที่น่าพอใจฉันเชื่อว่าเราพัฒนาไปได้อีกแน่นอนท่านต่อมานะครับเชื่อว่าการที่เราได้เปรียบด้านรูปร่างจะสร้างปัญหาให้กับไทยในอนาคตแน่นอนท่านต่อมานะครับบอกว่าวันนี้ดีแล้วทุกคนเก็บบทเรียนไปสู้ใหม่ท่านต่อมาบอกว่าไทยเล่นบอลเร็วเก่งมากท่านต่อมาบอกว่าไทยต้อนรับเราได้ดีขอบคุณคอมเมนต์ต่อมานะครับไทยคล่องตัวมากๆยอมรับจริงๆคอมเมนต์ต่อมาเราจะกลับมาให้แข็งแกร่งขึ้นและท่านสุดท้ายของแฟนวอลเลย์บอลออสเตรเลียนะครับบอกว่าวิธีการต้องชัดเจนกว่านี้และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ที่แอดมินพอจะไปหาได้ของแฟนวอลเลย์บอลออสเตรเลียนะครับแล้วก็หลักๆเขาก็ชื่นชมทีมชาติไทยแล้วก็ขอบคุณที่ต้อนรับการดูแลเอาใจใส่ของทีมชาติไทยดีมากๆสำหรับที่โคราชนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าทีมชาติไทยประเดิมสนามได้อย่างสวยงามซึ่งต่อไปก็จะพบกับทีมมองโกเลียในวันที่1กันยายนเวลา 6 โมงเย็นนะครับก็ติดตามได้ทาง PPTV SD เหมือนเดิมแล้วก็ใครจะไปดูที่โคราชก็ไปเชียร์ได้ขอบสนามเลยครับผมก็วันนี้มาแปลคอมเมนต์ของแฟนออสเตรเลียประมาณนี้นะครับใครคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาได้กดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม